อนุทิน ประกาศก้าว ทหารหยุดไม่ได้ จนกว่ากองทัพ ‘กัมพูชา’จะสิ้นสภาพ วันที่ 9 ธันวาคม 2568 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการสู้รบไทย-กัมพูชาว่า ขณะนี้ประเทศไทยดำเนินในสิ่งที่ควรทำ ตอนนี้เราดำเนินในสิ่งที่เราต้องดำเนินการ ประเทศไทยเราได้แสดงความเป็นประเทศไทยให้กับผู้ที่คิดไม่ดีกับประเทศเราให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว ฉะนั้นตอนนี้ให้กำลังใจผู้ที่กำลังปกป้องอธิปไตยของเราดีกว่า เมื่อถามว่าจะไม่มีเหตุการณ์เหมือนในอดีตที่ทหารกำลังปกป้องอธิปไตยแล้วมีการสั่งให้ทหารหยุดใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ไม่มีครับ ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ ให้คำมั่นสัญญากับกองทัพแล้วว่า ให้กองทัพดำเนินการตามแผนการที่ได้คิดกันไว้อย่างเต็มที่ รัฐบาลให้การสนับสนุนทุกรูปแบบ เมื่อถามว่าจนกว่ากองทัพจะสิ้นสภาพไปใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวทันทีว่า กองทัพเขาไม่ใช่กองทัพเรา กองทัพเราไม่มีวันสิ้นสภาพ เมื่อถามถึงกรณีฮุนเซนปล่อยภาพนายอนุทินร่วมเฟรมกับผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินของกัมพูชา เพื่อดิสเครดิตและโจมตีเอาชีวิตทหารและประชาชนมาเสี่ยง เพื่อสร้างคะแนนเสียงทางการเมืองให้ตัวเอง นายอนุทินกล่าวว่า ไปกินก๋วยจั๊บ ไปกินข้าวต้มที่ไหน ก็มีแต่คนเข้ามาทักและให้กำลังใจ คงไม่ต้องไปสร้างกระแสตามที่คนต่างชาติว่า เมื่อถามว่าการที่ฮุนเซนใช้วิธีการแบบนี้ถือเป็นวิถีเดิมเดินใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ตนไม่ได้สนใจตรงนั้น ที่นี่ประเทศไทยต้องกังวลและต้องดูแลพี่น้องคนไทยเท่านั้น คนอื่นตนไม่สน